พี่น้องโอ้ผิวติ มันเย็นๆพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องว่าสุขสุขคนสมองสุบอนพี่น้อง เคยเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าเคยเลยสบายดีพี่น้อง <laughs> เปิดมาแล้วก็ ลาวปนไทย เป็นความชินเคยเลยพี่น้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะเนาะ ตลาดน้อยมา ซื้อลาดเดอร์สั่นลาดเดอร์ลาดเดอร์ โอ้ย หมากันเนาะ ไอชีท้าว่าน้ำหมูนะวีผมอยู่บ่พี่น้อง วีเด้อพี่น้องเด้อวีวันละหลายรอบ เพราะว่าวีไปแล้วแล้วมัดให้แล้วนางก็หยุงหยุงแล้วก็มัดอีกโอ้ย ยองทุกคลิป เอายังแม่หาเด้ข้าวปุ้นนะว่าอยากกินกับต้มปลา
แม่แม่มาหาแหละ
อู้แต่เนี่ยเอาอ้าสมผักเสียน
อืมสมัครเขียน สมพัก กะอันกะหล่ำก็มีกะตีนมี
กะตีนหมี
ไม่ใช่สมประกาศ สมเซียน
นี่แต่สมผักเสียนในตลาดเนาะ
เอ้ยสมพักบ่เสียบ
ใช่
มันทางบ่แม่นสม
บ่แม่นสมผักกาดตีนหมี
เขาบ่ชมเลย
เฮาสิเอาสมผักเสียนอยากเบิ่งนี่คือมันเป็นเนาะ
เป็นแล้ว
คือยังเขียวๆอยู่
เรื่องนั้นมันสมโพดอะนะตอนเพลมันสิได้กิน
คือมาซัวแท้ตลาดน่ะ
อืมขายรอบสวย
เออ แล้วสิได้ขายทันหมูอันนี้
อืม
คือว่าแล้วเดี๋ยวนี้ตลาดน้อยมันบ่หลายเนาะ
อืมขายไป เรื่อยๆ
สิมายอดใหญ่เป็นตาย้านแท้วะ
ขายให้เขากินเพล
ยอดใหญ่มันบ่แซ่บเบิ่งว่า จับให้ดู จับเบิ่งก่อน มันยอดใหญ่โพดมันกินบ่แซ่บ ส่วนผักเสียนมันต้องยอดน้อยๆมันจังแซ่บ ยังมาอยู่นอกเนาะ เลือกได้พี่น้องเออข่อยเอาธงนี่เด้อ
นั่นแหละ
ธงพี่
อืม
ยังเหลือสองธงเท่าใดสิบพันผู้บ่
นี่ สิบพัน
เลือกผักถือบ่งซะบ่ เอาแต่เท่านั้นบ่ยายเจ้านะ จ่ายให้แน่เด้อเท่าล่ะ ห่วย ลูกข่อยบ่ฮู้ว่ามีตลาดน้อยเบิ่งเอิ้นมันก็
เอิ้นเพิ่นละปะ
เออเธออย่าเอิ้นเพิ่นน่ะก็อยากขาย <laughs> ยังบ่ได้หวีผมพี่น้องน้องหาก็นอนแม่หาก็อาบน้ำแล้วกำลังว่าสิหวีผมให้ตลาดน้อยผัดมาพอดี ร้อย ร้อย มุ มุ ใช้เงินนะตลาดน้อยมา อันพี่น้องเฮาเปียให้แต่ว่านี่แหละกะ หมุนเบิ่งโทรศัพท์นะหมุนหมุนหมุนหัวดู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 ไปแล้วก็เพ มือหนึงนะบ่อยากให้เว้าโลดมัดผมหั่นนะ เมียก ใช้เงินร้อยน่ะเบิ่งให้แม่เบิ่งแหน่ จะได้ไม่มัดให้ ใช้เบิ่ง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  หืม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  แม่ยืมแม่เด้อสิบพันเด้อแม่จ่ายค่าสมพักเสียนเด้อแม่บ่มีเงินเด้อ ปะลงไปเอาตลาดหน่อยปะ อืมกระเป๋าเงินเพิ่นพี่น้อง โอ้โอ้สิบสามพันพอ ไปลงไปเอาปะ มันมีเงินได้อีหมูนะ กระเป๋าเงินมันนี่สิบสามพันพอดีนะ มันหลักของแม่มัน <laughs> เมื่อหามันก็คอน้ำพอมันมาใส่ถุงมันไว้ หิบเอาเด้อแอมงุนนะบอกเอามาลูกแอมงุนนะ
ร้อยเรื่อง
ละลานยายผัดบุยูเนาะบักเทิกนะ บักเทิกซองเทิก ลุงเจ้าบ่เท่าไร เอาเจ้าเอาหยังคือสามพันผู้
นี่เด้ขนมนี่เด้กระซิบ
เออเอาของยาย หิบเอาลูกเอา
ใจ เลือกเลยเลือก
เอาหยัง หืม แอมงุน พี่แอมงุนพี่แอมงุนพี่พี่ตาสิบพันที่แอมงุนนี่นะ อ่าโอ้ยการเอ้ยเอามาเอาให้ร้านเนี่ย
เอาปะ เอาถุงไหน
เอาเอาทงนี่แหละ
ถุงไหน
ป้า
นี่น้ำนี่เดินนู่
ฮะ
กินน้ำนี่
จักอีหยังนะเขาเขามันไก่บ่มีอ่ะถือเอาแอมงุนนี่
เออเอามันไก่
อีลอยบ่กินดอกลูกอันกินบ่เป็นดอกซื้อไปถิ่มแล้วล่ะ เอาแนวอีลอยกินข้าวจีปาเต้อีลอยกินบ่ เคยกินบ่ข้าวจีปาเต้ เอาเอาเลือกเอาอีกอันหนึงมีเงินจ่ายบ่บัดนี้ ข้าวปุ้นนะบ่
พูดว่าเงิน
ข้าวปุ้นบ่
มีกะทิ
เอาข้าวปุ้นเออ
พูดเนาะ
ป้าเถอะ อืม
เอาอีก
โอ้ยพอได้ พอแล้วลูกบ่แน่ บ่มีเงินแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
พอเงินบ่จุบเพิ่นนี่ แม่สิจ่ายแล้วน้องสิตื่นนี่ เบิดไปสามสิบพันพี่น้อง
แต่ที่เดินนู่ตัวเด็ดได้เนี่ยนู่
มาแม่แก้วอันนี้เห็นไหม เอาขององุ่นนี่ แม่ล่างให้แล้วก็ป้าในถุงยางถอกกระปุ้นให้นี่
ฮะฮะเขาจะกินตัวแต่ตุ้ม
มันบ่แม่นแนวเอาออกพ่อให้พังความน้องสิตื่นนี่
กิน
ไปใส่ลงไปเอาถั่วใบใหม่ไปมาใส่มาองุ่นไป หากระมัดผมให้แล้วพี่น้อง มือหนึ่งสิมีอยู่ละลายหอบมัดผมให้นางนะ
ดูตรงนี้
ไปไปไป เอาถ้วยเอาถ้วยน้อยหันเด้อ อย่าถ้วยอันนั้นมันสิ ไป เห็นไหม
นะ
แม่บอกว่าอย่าเอาสวยเล็บเด้อ เขาออกที่มันสิใส่กระปุ้นให้ ผมก็กูดก็งอซ่าอยู่คู่มือพี่น้อง โอ้ยถอกลงไปได้แล้วลูก ฮะเอานี่ ล้างมาเด้อองุ่นก็เด้อ
ตัวตาจิ้มตานู
บ่อยากกินผัก
โอ้นี่นี่นี่
เออบ่อยากกินตับผักนี่ใส่แล้วเนาะ
เออจ้ะ ตาใจร้ายใจน้อยเจียงโต
แม่สิกินดอกลูกแม่สิกินดอกผัก
ใจน่าจิ้มตาตุ้ม ตลาดน่าจิ้มตาตุ้ม
ตลาดบ่พ่อ
เออ
ชื่อหยังล่ะ
ตาตุ้ม
มามากินมากินนี่ ถ้าบ่อยากกินผักกับบ่อยากกินตับกับป้านี่เบื้องหนึ่งป้า อ่ะสดกินมาดิแม่เซ็ตเวียกแม่ก่อน สดกินดีๆลูก ขออนุญาตได้พี่น้อง เฮ็ดเวียกก่อนแป๊บหนึ่ง กินกิน
จุดและ
อืม กินดีๆแม่กินน้ำเด้อ
ตาตาจิ้มดอก
กินได้ผัก พากันพากันอยู่ซ้ายอีแม่โทรหาอันป้าก็บ่ฮับ
ไฟดับนะครับมานี่
เออ เป็นอะไรเบิ่งให้อีแม่ลมน้ำก่อน
จอยนะจอเฮาแน่แต่จุ่มตาเองนุ่ม
อีแม่โทรหาป้ากับบ่ฮับ
กินข้าวกินข้าว
แม่ไปแหละ
เราไปสี่แล้วนะ
มันก็บอกซื้อเลย อืมแบตเบิดบ่
จอยนะจอแต่จุ่ม
ป้าไปใช่ซะ อืม เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ ใครแน่บ่เจ้าน่ะ เข้าเข้าน่ะเกี่ยวแล้วบ่
จอยจอยจ้า
ถ้ารถเกี่ยวบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าถ้าคนเกี่ยว
เด้เด้
แม่ แม่ เอาโทรติดแล้ว
กินนะแม่
จอยเฮาแน่
อ๋อบ่ได้ยินเสียงจ้ะ
พี่น้อง อืมน้ำกระปุ่นก็แซ่บอยู่ได้
อ่า
ลุงโทรมาพี่น้อง ลุงบ่สบายโทรถามข่าวเพิ่นโทรไปแล้วบ่รับ
อืม
เราจะเอาอันนี้
มันบ่กินตับนะ
พอกินเด้อ
นางกวีได้ลูก
เอาตัวนี้สิ
บ่กินบ่เนี่ยกระปุ่นเนี่ย น่ะ
เออเออ
กินหรือบ่กินบ่กินแล้วแม่กินได้
กิน
แม่กินได้แม่สะเอ้า
ตัวครับ
ใหญ่ยังให้ป้อนอยู่ แม่สิกินผักเด้อ
ก็เอาหมูห้องก็เอานะ
น้องก็ถีบจะถึงลงบนเก่าติล่ะ อืม
น้ำน้ำนู
อืม กินโลดผักสีขาวนี่ก็ใหญ่ไวคือกันลูก เฮ็ดหยังแนวนี้นี่น่ะหึ
กินจดใจ
กินหยังบ่ได้นะ
จ้าอืม
โอ้ยเอามันบ่ได้ผัก
กินแต่จะจุ้ม
บ่ใหญ่จักเทื่อแล้วบ่กินผัก
เต่าจุ้ม
กินดู มันเลือกบ่ได้ได้พัก
เต่าจุ้ม
อิ่มแล้วมันกินนะ
เต่าจุ้มอืม อืม
ถ้าจะกินองุ่นถ้าจะกินข้าวปุ้นอร่อย
เต่าจุ้มว่า
ไปก่อนเด้อพี่น้องครับ